เลขพี่รินอย่าลืมซื้อบอกบอกอย่าลืมซื้อเลข
ก็ เลข เลขงวดนี้อย่าลืมซื้อเจ็ดเจ็ดนะครับ
โอ้ยังจำได้ดี
อ๋อ
และเลขอะไรอีก
ครับ
เจ็ดสามตัววางซี
มักแห้งคักเนาะ
เจ็ดสามตัว
เออ
เออเลขข้างล่างเลยสองล่างข้างล่างล่าง
แล้วก็ ข้างหลังก็
ข้างล่าง
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดวิ่ง
อย่างไร
วิ่ง
ถ้าวิ่งเลขเดียวก็คือเลขแปดครับ
เน่ขอบคุณ
โอ้โ
ครับ
อาจารย์ลินครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการติดตามรถ
หสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ครับผม
เจ็ด สามตัว
แกบอกว่าเจ็ดเจ็ดสามตัว
ครับสามตัวตรง
เนาะ แล้วพูดช้าๆพูดจะว่าไงนะเจ็ด
เจ็ด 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 สามตัวตรง
อ๋อ สามตัวตรง แล้ว สองตัว
สองตัวเจ็ดแปด
เจ็ดแปดมั่นใจครับ
ครับผม
แล้วเลขเลขเลขวิ่ง้ให้อะไรนะ
โอ
จำได้ปะ
มี มีอยู่บ่
นี่ครับ
มีเลขวิ่งไหม
เลขวิ่งตัวเดียวเลขแปดครับ
เล็ก
อื
เลขวิ่งเลขแปดตัวเดียวนะครับ
ม ขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ขอบคุณ
ขอบคุณครับครับโอเค
เออครับครับ
หลายๆเด้อขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณเอฟ ซีครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่นี่ เราพูดอยู่หลังหลวงพ่อเศรษฐีเลยนะครับเออ
หน้าหน้าหลวงพ่อเศรษฐี
หลวงพ่อเศรษฐีนะใครดู
เออ
ที่
แล้วอาจจะรวยเป็นเศรษฐี
อ่าอาจจะรวยอาจจะเป็นเศรษฐี
กับพี่ลินได้ปังปัง
ให้พี่รินแนะนำอยากให้คนมาเที่ยวที่นี่ที่นี่
งวดที่แล้วอาจารย์ลิ้นไหจังไดครับ
ครับมาจากพระน้อยงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วมาจากพาหน่อย
ครับ
ไหจังได ไหตัวใด
แบบ ที่ว่าล่ะครับมัน แปดเก้าสามนะ
แปดเก้าสามเลย
อืม
โอ้ตรงตรงเต็มเต็มๆเลย
เลขสามตัว ครับ
เออแต่งวดนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวสิไหเนาะ
ครับ
ครับ
ว่าท่านหอดมือ
ว่าทันฮอดมือเออครับครับ
บ้านโน้น
ใส่หมวกใส่หมวกใส่หมวก
ที่ไปซื้อ
ใส่ใส่หมวกก่อนคือ
เออ
แดงเบลเล่แดงเบลเล่ แดงเบลเล่นะครับยุบสองสี่กับเก่า
ยามเก่ายามมันเก่าเพิ่นมีหยัง ยามมันเก่านั่น
มีมีอะไรบ้างวันนี้ นะครับ
โอ้มีมีของในยามพร้อม
เออของขลังนี่นั่น
เดี๋ยว
เออ
ของหลายของอาจารย์น้อยสิ
ครับอาจารย์ไว้เก็บไว้อยู่บ้าน
อาจารย์น้อยเก็บไว้ถือบ้านไม่ได้ไม่ได้พกมา
นี่
ครับ
บ่ได้พกอาวุธมาบ่เนี่ยฮะ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้พกมานี่แล้วพกยังนี่
อ๋ออาจารย์น้อยบ่
บ่แม่นพกฮอดกาแฟมึงซ้ำอีกบ่
ไปไปไอ
เอ็มร้อยเปิดฝาเนี่ยมักครับ เอ็มร้อย
อัน อันนี้ไปไปกระซิบอาจารย์หน่อยมาย่างงวดนี่
ยังครับ
เนี่ยไปกระซิบอาจารย์หน่อยเนี่ย
ครับ
ได้เลขยังยังได้เลขยัง
นี่คือว่าครับ
ยังไม่ได้ครับเลข
ยังไม่ได้
แนมกล่องแนววะนะแนมกล่องแนว
เลขยังไม่ได้เดี๋ยวให้ไปขอกับอาจารย์น้อยก่อนนะ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะให้ไปขอกับอาจารย์น้อยก่อน
ได้ได้เดี๋ยวพาไปไปเอาก่อนหน่อยหน่อยหน่อยที่ไหน
อ่า เดี๋ยวให้อาจารย์ลิ้นไปขออาจารย์
ครับ
ได้ว่าเขามาเข้าฝันบอกเขาว่ายังไงเราให้ฟังเนี่ย
น้อย
ที่มาเข้าฝันอยู่บ้านน้อยสแกกวัน
อ๋อว่ายังไง
อื ม บ้านน้อยสแกกวน
ครับ
แนมกล่องแนมกล่อง ว่ายังไง
เพราะว่า น้องชายผมไปบวชที่นั่น
อืม
พอสึกออกมา
อืม
แล้วพระอาจารย์ก็มาเข้าฝัน
อืม
อืม
ก็ ก็ผมเลยซื้อเลขตามที่ฝันนี่แหละครับ
โอ้เลยซื้อเลขตามที่ฝัน
ครับ
บ่
ที่นี่ก็บอกหลายคนนะแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่เชื่อ
ได้สองร้อยงวดนี่สองร้อยได้จักบาท
อาจจะไม่เชื่อ แต่แต่ได้สองร้อย
ได้จักบาทสองร้อย
ครับได้ห้าพันกว่า
โอ้เลขอั้นบ่
โอ้ได้หาพันกว่า
ห้าพันกว่าแสดงว่า
ครับ
ยังได้ไม่หมดไงได้ครึ่งหนึ่งไง
งวดนี้มันสิพลิกบ่ได้
ได้ครึ่งหนึ่ง
อืม
ครึ่งนึงอีกแล้ว
ได้ครึ่งหนึ่ง
เขาให้แค่ครึ่งเดียว
ครับงวดนี้
เออ
ยังไม่ได้ฝันงวดนี้ครับ
อื
ไหมมันต้องมีตัวเลขก่อนแล้วนี่ต้องมีตัวเดี๋ยวขออนุญาตนั่งกับพี่รินก่อนสัมภาษณ์คุยเรื่องหวยกันแป๊บหนึ่งนะครับ
ม ต้องมีตัวเลขฝากกันบุญจากอะไร
อืม
มันจะเป็นที่ไหนนะครับ เอากระเป๋ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนที่
จด
ขอขอเลขพี่ริน
ให้แกเล่ามาแกได้ที่ไปที่มาอยู่ได้มาจากอะไรนะพระอะไรนะ
เราก็ต้อง อ่า
พระน้อย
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 ครับ
พระน้อยอะไรพระน้อย
พระน้อยนี่พระน้อยนี่อยู่แถวไหนครับ
เดี๋ยวผู้มาแดงครับ
อ๋อแถวโคกไม้แดงนะครับพระน้อยแถวโคกไม้แดงนี่แหละ
พระน้อย หลวงพ่อเศรษฐีเรานี่บอก
ครับ
เออ
นอนไปดูที่ศิลาหรือว่าไงครับ
เข้าฝันเลย
เข้าฝันเข้าฝันเลย
เข้าฝัน
พระน้อยไปเข้าฝันเลย
ครับ
ไอ้จอน
โอ้เรื่องเลขที่งวดที่แล้วเลข สามแปดเก้านะครับสามแปดเก้าท่านผู้ชมนะครับ
แมน
ครับ
ถือไปสองร้อยผมเด้อ
งวดที่แล้วถูก
บอก
เพิ่นถูกสองร้อยแต่
บอกผู้ใดอ้อมบ้าน
น่ะ
ตอนนี้ก็
กับบ่เชื่อ
เบิกตังค์หมดยัง
ตังได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ
เอาไปเอาเข้า
ตังค์ได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ
เออ
อย่ามือไหนแล้วเนี่ย
บอกมันมัน
อย่ามือไหน
ครับ
เออ
ตังค์ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
อาศัยหมวกก่อนจะไป
ครับ
ขอบคุณทุกคน
อ่า
ย้ำอีกครั้งกับเลข
อ่า
ก็
พิรินอย่าลืมซื้อบอกบอกอย่าลืมซื้อด้วย
เลข เลขงวดนี้อย่าลืมซื้อเจ็ดเจ็ดนะครับ
โอ้ยังจำได้ดี
อ๋อฮะ
และเลขอะไรอีก
ครับ
เจ็ดสามตัววางซี
โอ้มักแห้งคักเนาะ
เจ็ดสามตัว
เออ
เออเลขข้างล่างเลย
แล้วก็
สองล่างข้างล่างล่าง
ข้างหลังก็
ข้างล่าง
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดวิ่ง
ยังได้
วิ่ง
ถ้าวิ่งเลขเดียวก็คือเลขแปดครับ
โอ้โ
ขอบคุณอาจารย์ลินครับ
คร
ห
ขอบคุณครับ
ับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ขอบคุณสำหรับการติดตามว่าแกจะเอามอไซค์
งวดนี้จะเอามอไซค์งวดงวดนั้น้ได้มาแล้วนะครับได้
โอ
เออ
มาแล้วแปดสามเก้าได้โทรศัพท์
ครับ
อ่า
ได้โทรศัพท์แล้วเดี๋ยวมอไซค์มอไซค์ดิ
เขาจ่ายเพิ่น จ่ายครึ่งหนึ่งคือเก่าเด้
มือนี่ จ่ายครึ่งหนึ่งเหมือนเดิมจ่ายครึ่งหนึ่ง
เออ
ครับ
เหมือนเดิมนะครับจ่ายครึ่งหนึ่งเหมือนเดิม
แล้วงวดนี้งวดนี้เอา
งวดนี้จะออกมอเตอร์ไซค์
บ่อยากได้มอไซค์อย่างรุ่นไหนรุ่นไหน
มอเตอร์ไซค์
ครับ
บอกให้ฟังหน่อย
รุ่น เจ อาร์ ครับ
เจอาร์
ฮะ
โอ้โห
อย่าเศร้าขายแล้ว
เศร้าขายเลยสิ เราเรามักของเก่าเลยเพื่อน
หลุนหลุนมันหลุนมันเก่าเลย
มักของเก่าครับ
มักของเขา
คือบ่เอาวิบากมากมากไปเก็บเห็ดบ่แม่นบ่
อ๋อเจ็บเผ็ดทางก็สะดวกดีเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้วิบากไปครับ
เออ
เอ้ย
ถนนดีหมดแล้ว
บ่
ครับ
ถนนดีหมดแล้ว
ไปจากกิโลนี่เดี๋ยวก่อน
ปรับปรุงใหม่แล้ว
บ่
โอ้ปรับปรุงใหม่แล้ววิ่งได้ดีเนาะนะครับ
อ๋อนี่พี่เพิ่นเป็นทหารเก่าดิแม่นทหารเก่าบ่
ครับ
รู้สึก
บ่อยู่กองร้อยไหนเด้อนี่พุ่นน่ะ
ครับอยู่บ้านนูนครับ
โอ้อยู่บ้านโน้นเนี่ยนี่
ครับ โอ้ดูเสื้อดูเสื้อเพื่อน
อยู่เสือเพิ่นแต่ว่า
โอ้บ่ธรรมดาเลยนี่
โอ
ธรรมดาเลยครับธรรม้ดาเสื้อเพื่อนนี่
อืม
นี่ครับ
ธรรมดาเลยครับโอ้เออครับ
เสือเพิ่นเนาะ มีมีบัตรมีหยังเรียบร้อยแม่นบ่ใบซื้อนั่น
ครับ
โอ้มีใบซื้อพร้อม
นามสกุลนี่บ่ธรรมดาได้ออมสินนั่นเด้นี่
ก็ ก็หลังจากนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณอาจารย์รินแล้วกันเนาะก็ปิดคลิป
อ่าอ่า
ไปเอาไหม
ตีมเล่นดูดิ
บ่อะไร
ก็ติดแหละ
เอาสาเอาไหม
จำได้ไหม จำได้ไหม
งวดที่แล้วงวด
เอ๊ะหลวงพ่อ
งวดที่แล้วให้
ที่แล้ว
ก็ยิ้มเด้หลวงพ่อก็ยิ้ม
ให้ให้เลขอะไร
งวดงวดที่แล้ว
หลวงพ่อก็ยิ้ม
ฮะ
งวดที่แล้วอะไร
งวด งวดที่แล้วยังเกาะ สามสองหนึ่ง
สามสองให้
ไอ้
เห็นบ่สามสองหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่อ้าว
งวดที่เรา
ไอ้งวดบ่ไอ้งวดที่ถือสองร้อยเนี่ยนะงวดที่ถือสองร้อยเนี่ย
กับงวดนี้ ครับ
งวดจะถึงสองแล้วไอ้
อีหยัง เอ๊ะอีหยังงวดถือมึงนึงนี่
ทุกนี่ทุกนี่ทุก
ถือสองร้อยเลย
แปด
สองร้อย
ฮะ
แปดเก้าสามบอลบ่
เออ
แปดเก้าสามโมเมน
แปดเก้า
นั่นแหละ
แล้ว
สามบอแมนบ่
ครับ
ครับ
เออ
อ่า
ผม
งวด
เอองวดที่ได้สองร้อยคูณสองร้อย
งวดที่ งวดที่ได้สองร้อยเนี่ย
เออ
เลขที่ได้มาเลขอะไร
ครับ
เลขหยัง
เออ
แปด
เออ
เก้าสาม
เออ
โอ้
สามโอเคโอ
เอาโอเ
นี่
เค
คนะครับ
นะครับ
โอเค
โอเคแปดเก้าสาม
ผมท่านผู้ชมครับ
ครับ
นะครับ
นี่แหละ
ครับ
สองร้อยบาทในโทรศัพท์ใหม่แล้ว
ได้แล้ว
งวดที่แล้วให้ยังเกาะ
ฟันธงฟันธงบอกอาจารย์
เออ
งวดที่แล้วให้ให้ยังเกาะ
รองเก็บกันด้วย
งวดที่แล้ว
บ่ได้ยินผมบ่ได้ยินวันหนึ่ง
ออกไปสามสองหนึ่ง
งวดที่แล้วให้
อะไร
สถานที่วัดนี่
อ่ะยก
สถานที่
ยกมือไหว้ด้วยเดี๋ยวท่านผู้ชมนะยกมือไหว้ท่านผู้ชม
อ่า
อืม
ครับผม
เออ
อันนี้บ้านโคกไม้แดงหัวกระสังครับ
ครับ
อืม
เออวัดอะไรวัดอะไรที่นี่วัดอะไร
วัด ไม้ โคกไม้แดง
บ่
ตำบล
ตำบลหูทำนุบ
อำเภอ
อำเภอประคำ
ครับ
มีอะไรดีที่นี่
มีพระ แล้วก็ มีสระใหม่ที่จะ ทำอยู่ครับ
แต่
อืม
อืม
ยังไม่เสร็จเนาะ
ก็มีห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำทำเป็นรูป
ครับ ครับ
ต้นไม้
ครับผม
อ๋อแล้วก็มีสถานที่ที่นี่ก็มีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเนาะ
ครับ
อ่ะก็ขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆนะครับขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามชมกันและก็ยังอ่า
ครับ
เฝ้ารอเลขจากพี่รินหรืออาจารย์รินคนเดิมนะครับที่งวดที่แล้วให้เลขอะไรงวดที่แล้ว
เหมือนเดิม
งวดที่แล้ว แปด เจ็ดสามใช่ไหม งวดที่แล้วใช่ไหม
สามแปดเก้า
แปด สาม
เจ็ด
เจ็ด เจ็ด เจ็ด สามตัวตรง
อ๋อ สามตัวตรง
โอ้
แล้ว สองตัว
สองตัวเจ็ดแปด
เจ็ดแปดมั่นใจครับ
ครับผม
แล้วเลขเลขเลขวิ่งให้อะไรนะ
โอ้
จำได้ปะ
มี มีอยู่บ่
นี่ครับ
มีเลขวิ่งไหม
เลขวิ่งตัวเดียวเลขแปดครับ
เล็บ
อื
เลขวิ่งเลขแปดตัวเดียวนะครับโอ้
ม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เออ
ยขอบคุณ
ครับผม
ครับ
หลายๆเด้อ
ครับ
ขอบคุณเอฟ
ขอบคุณหลายๆครับ
ซีครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่นี่ เราพูดอยู่หลังหลวงพ่อเศรษฐีเลยนะ
โอ้ หน้าหน้าหลวงพ่อเศรษฐี
ครับเออ หลวงพ่อเศรษฐีนะใครดู
เอ่อ
คือ
แล้วอาจจะรวยเป็นเศรษฐี
อ่าอาจจะรวยอาจจะเป็นเศรษฐี
กับพี่ลินได้ ปังปัง
ให้พี่รินแนะนำอยากให้คนมาเที่ยวที่นี่ที่นี่ขอ ให้หน่อย
ครับ
อาจารย์ลินเอามองให้หน่อยครับ
ฝันบ่ฝันบ่
อาจารย์ริน
ครับฝัน
ฝัน
ฝันบ่
มองให้หน่อยครับ
ฝันอหย่าง
มอง
ฝันเจ้ากับเลขครับ
บ่
อ๋อ
คือบอกแบบบ่มียับยั้งเลยฟันธงทันทีเลย
ครับผม
บ่
ขอสามตัวใหม่ที่ให้
มันสิมีเบิ่นจังได๋
เราอยู่หน้าพระตรงนี้แล้วให้ท่านได้ยินทั้งทั้งพระ
นี่นะหลวงพ่อเศรษฐีเนาะ
ทั้งหลวงพ่อทั้ง
เพื่อ
ครับ
นี่เนาะ
จะได้ร่วมสร้าง
เนาะ
อยากสิสร้างบ่อยากสิสร้าง
ทั้งหินศิลา
อยากที่ทางครับ
ซอยพระพระอาจารย์พระอาจารย์อยู่นี่เพิ่นชื่อหยังพระอาจารย์น่ะ พระอาจารย์หยัง
พระอาจารย์น้อยครับเดี๋ยวนี้
โอ้พระอาจารย์น้อย ที่เพิ่นสร้างเหรียญอันนั้นเด้เทวดาน้อยอันเด้
อืม
เออ
ครับ
เออ
อาจารย์เปิ้น
แม่นที่ที่เพิ่นสร้างอัน
แต่ว่าซื้อแค่อาจารย์น้อย
หลวงพ่อเศรษฐีรุ่นเทวดาน้อย
ครับ
เออถ้าเบิ่งในคลิปย้อนหลังไปนี่สิฮู้เด้อครับเด้อผู้ใดอยากเช่าบูชาเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ส่ง
อ่า
อ่า
พระอาจารย์พระหลวงพ่อหลวงพ่อเศรษฐีที่เพิ่ง
ยังครับ
ทำพิธีอ่า เหรียญรุ่นแรกเนาะ
สาธุ
ก็เหรียญรุ่นแรกก็โดนเลยสามตัวโต๊ดเลย
สามตัวเลย
สามตัวโต๊ดเลยนะครับในส่วนนี้นะ
ให้แม่ตะเคียนนี่บ่อ๋อ
แม่ตะเคียนก็หลายคน นี่บอกแม่
อ่า
ศิลานะครับ
ตะเคียนโอ้เรามาส่องศิลาเก่า
ศิลาเก่านะครับเป็นหินศิลาเก่า
บ่
อืม
ให้เห็นเหล็กมันศิลาบ่
ให้อาจารย์ดินเป็นบอก หลวงพ่อที่นี่ดีกว่า
โอเคเนาะ
งอ
โอเคโอเคหลวงพ่อเศรษฐีเราเพิ่งสร้างเสร็จ
หลวงพ่อ
ยังไม่เสร็จก็ยังขาดนะครับ
หลวงพ่อเศรษฐี
เดี๋ยว
เอา อันนั้นตะเคียนมันนั่นเยอะๆนะ
ให้เห็นเหล็กมันศิลาบ่
ให้อาจารย์ดินเป็นบอก หลวงพ่อที่นี่ดีกว่า
โอเคเนาะ
งอ
โอเคโอเคหลวงพ่อเศรษฐีเราเพิ่งสร้างเสร็จ
หลวงพ่อ
ยังไม่เสร็จก็ยังขาดนะครับ
หลวงพ่อเศรษฐี
เดี๋ยว
เอา อันนั้นตะเคียนมันนั่นเยอะๆนะ